ขออนุญาตปิดประตูให้หน่อยนะครับ
มา
ปิดประตูให้หน่อย
เดี๋ยวพี่อ่านคอมเมนต์
ขออนุญาตเก็บเสียง
เมื่อกี้คนหลายแห้ง
คนดูอะไรเนี่ย5,000ใช่ไหม
ใช่
5,800 คนดู
มาเอาพี่น้องมาเอาเร็วหา99 599 อุ้ยประเดี๋ยวเขารู้เรื่องแล้วบัดนี้เขาสบายหูแล้ว599พี่น้องหลายแห้งมาเที่ยวพี่
โอนแล้ว เฮ้ยมัน
เต็มเลยอ่ะ
เนี่ยเอาไปเลย
แต่ว่าอีกประมาณบ่าย 3เดี๋ยว FC จะพากันแห่มาจากขอนแก่น
ใช่
เพราะว่าค่อยโพสต์ผมโพสต์ว่าบ่าย 3ปิดชั่วคราวปิดทำการชั่วคราวประตู
อย่าเพิ่งให้ลูกค้าเข้ามา ชั่วคราวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกค้ารอแป๊บลูกค้ารอก่อนถ้าจะซื้อรอก่อน อย่าดัน จะดันทำไมไม่เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขายในไลฟ์สดก่อนขายคนทางบ้านก่อน
599 ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะครับพี่น้องเบอร์เลยเบอร์หนึ่งบอนี่ ตาแดงแมงดาบอนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ็กพิยาเนี่ยอันนี้คือรูปผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่พี่น้องเห็นบอ
อันนี้แซ่บ เอาไปมา
ตาแดงแมงดา อันนี้นรกหมึกนะครับนรกหมึก
ชอบมากเลยกุ้งเสีย
มันมีทั้งหมด12รสชาติคือน้ำพริก12รสชาติเนี่ยคือเป็นทำมาใหม่ๆสดๆแล้วแกแบบคุมทุกเตาคุมทุกเตาคุมทุกรสชาติแล้วชิมแบบสุดๆพี่น้องชิมจนว่าท้องแตก
ใช่ ใช่ ใช่
เพื่อความมาตรฐาน
ชิมจนอ้วนอ่ะ
ใช่
ชิมจนอ้วน
ก็ แม่ค้าก็ต้องอ้วนเนาะแม่ค้าต้องอ้วนเนาะ
ใช่ใช่ชิมจนอ้วนอ่ะ
ถ้าแม่ค้าไม่อ้วนอ่ะมันจะไม่สามารถบ่งบอกว่าอาหารอร่อยได้
ใช่เอามามี12ชนิดอ่ะ แล้วก็คนไหนอยากได้น้ำพริกเรา12อย่างนะลูกค้า คุณซื้อ12ชนิดคุณซื้อหลายหลายชุดเลย
เนี่ย
แล้วคุณก็ไปขายต่อ50 บาท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางมาคนไหนอยากขายน้ำพริกพี่ยาไม่ต้องเดินทางไปคลองสาม
ทำไงครับทำไงครับ
ไม่ต้องเดินทางมาขอนแก่น
สั่งเอาเลย
สั่งเอา10เซตก็จิ้มไปเลย10เซต
อืม
ขายได้เลยกำไรเห็นเห็นเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
12ชนิดก็คือซื้อไปเลย12ชนิดแล้วมันเก็บได้นาน
เพีย พี่น้องเพียให้บอนี่
เก็บได้นาน
นรกปลาเผากุ้งปลาดุกฟู
ใช่
มาเลย เห็ดสามอย่างเนี่ยนี่เห็ดสามอย่างเนี่ยพี่น้อง
บาง
อันนี้อร่อยมากเลยเหรอเห็ดสามอย่าง
นี่บางคน
ใครคิด
พี่ยาคิด
นี่บางคนนะต้องขับรถไปเป็นร้อยโลเป็นพันโลนะกว่าจะได้กินน้ำพริกกว่าจะได้ขายเนี่ยอันเนี้ย
อืม อืม
คุณแค่จิ้มลิงก์เข้ามาคุณก็ได้กินเลยคุณก็ได้ขายเลยนะไปขายกระปุกละ55
อืม
บาทก็ได้เนาะ
น่ะเห็นบ่
เห็ดสามอย่างกินดิ
เปิดเลยบ่เปิดเลยดิ
เปิดเลย
เสียบ
ข่อยมักอันนี้เพราะมันไม่เห็ดข่อยมักมันหอมมันหอม เนี่ย
อร่อย
เห็ดสามอย่างไหม
แซ่บ
คือออกได้ยังไงวะงง
กินเล่นได้
อร่อยไหม
กินเล่นได้
แซ่บ
แซ่บอีหลี
เห็ดสามอย่าง
อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ เห็ดสามอย่างพี่ยาคิดสูตรสำหรับ สาขาขอนแก่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอ็กพี่ยาคนรุมอร่อยมากค่ะ
ได้
อย่างพี่น้องบ้าง
เห็ดสามอย่างนะคะ
กดลิงก์เข้าไปเลย
อร่อยค่ะ
กดลิงก์กดลิงก์
พี่น้องกูได้บ่ คนโอนแล้วโอนแล้วเต็มเลย
กดได้ไหมกดได้ไหม
ใครโอนแล้วพี่มาโอนแล้วนะ
โอน
สลิปเนี่ยได้ไหม
อ่ะถ้านิกฝากโปรโมทหน่อยเพราะว่าลูกเพจหาเพจไม่เจอ
หาเพจไม่เจอ
อ๋อ
ใช่ครับร้านชื่อนี้เลย
โอเค
หาเพจเพจบิ๊กมีหลายเพจ
อันนี้เพจร้านครับ
ใช่เพจร้าน
อันนี้เพจร้าน เพจร้านโดยตรงเพราะว่าเพจผมมันจะอัปเดตหลายเรื่องหลายคอนเสิร์ตเนาะมันจะมั่ว
ค่ะ
ถ้าอยากติดต่อแอดมินอยากติดต่อเรื่องนั่นนี่โน่นอยากซื้อแบบอยากเข้ามารับอะไรเงี้ย ทักเพจนี้เลยยาคนรุมสาขา2ขอนแก่น เปิดตั้งแต่8 โมงถึง2 ทุ่ม
อันนี้เพจร้านขอนแก่น
ใช่ ยาคนรุมสาขา2ขอนแก่นครับพี่น้อง
ไม่ใช่ไปทักเพจคลองสามนะ
คลองสามเขาก็ส่งเหมือนกันนะแต่ว่าที่นี่
เขาส่งแต่ว่าเขาไม่ว่างหรอกเขาไม่ว่าง
คำว่าตอบเนาะ
เขาไม่ว่างตอบแอดมินพี่ยาไม่ตอบ
ยาคนรุมสาขา2ขอนแก่นนะครับพี่น้อง
เฮ้ยลูกค้าดูดิลูกค้าอยากซื้อน้ำพริกนะ
เป็นไรนะ
ไปส่องนี่นะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
บอกให้กดบอกให้กดซื้อในไลฟ์บอกให้กดซื้อในไลฟ์ก่อน
อย่าเพิ่งเปิด นี่ นี่
บอกให้กดซื้อในไลฟ์ก่อน
ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง
<laughs>
เขาจะขายในออนไลน์ก่อนอย่าเพิ่ง ใจเย็นๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลูกค้าอยากช็อป
ลูกค้าอยากช็อป
ใจเย็นๆลูกค้ารีบซื้อรีบ
ลูกค้าตามอะไรสดมาก
F เร็วๆรีบปักหมุดรีบกดเร็วๆเขาจะมาถล่มน้ำพริกเราแล้ว
เขาจะมาถล่มน้ำพริก
อย่าเพิ่งใจเย็นๆรอก่อน รอก่อนให้คนทางบ้านได้กินก่อน
ค้างเจ้าใหญ่ไว้ด้วยซื้อ100 กระปุก
ซื้อ100 กระปุกค้างไว้
ค้างไว้ด้วย
เลย
120 กระปุก
วันนี้เอาไป
นี่หรอนี่หรอ
อ๋อ
ป้าดอันนี้คนเดียวป่ะเนี่ย
120
ใช่ค่ะเจ้าเดียวเลยค่ะ
ป้าดคนเดียว
ซื้อไปไหน
เอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์
ซื้อไปขายด้วยค่ะ
ซื้อไปขาย
หน่อย
ซื้อไปขายด้วยค่ะ
โชว์ตัวหน่อย
ซื้อไปขายป่ะครับ
จ้ะ
น้ำพริกเราขายง่ายไหม
ป้าด
ขายง่ายไหม
ก็ง่ายค่ะทานแล้วอร่อยค่ะเอฟทานแล้ว
ขายง่าย ใช่ นี่เขาชอบเหมือนน้ำพริกเห็ด3 อย่างเลย
เห็ดสามอย่างอร่อย
พี่น้อง ซื้อไปขายพนาป้าดราคาอะไรเนี่ย
ของแม่พึ่ง 240 กระปุกนะค
ไป
เอ้ามาแล้วเหรอเนี่ยแม่พึ่งสวัสดีครับ
ะ
ขายนานยังขายนานยังหนูอะ
นี่ค่ะจะเริ่มขายวันนี้แหละค่ะ
เพิ่งจะเลิกโห
โอ้
โคตร
ไม่เกทับกันด้วย
ถ่ายถ่าย
240
มีขิงกันด้วย
แบตจะหมดแล้ว
โอ้
ลูกค้าคุณไม่ต้องมาเอฟเลย
ถ่ายให้หน่อยค่ะถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ
อีฟเอา ผู้เดียวเป็นร้อยไหม
มีป้ายแถมไหมเขาไหมเนี่ย
นี่ค่ะรออยู่ค่ะว่าจะมีป้าย
เขารอป้าย
รอป้าย
ไหมคะ
จะว่า
ป้าอีก5 วันมารับได้ค่ะ
อีก 5 วันมารับป้ายนะ
ได้ค่ะ
เดิมได้ไหมคะเคยได้แล้วป้ายต่อไป
ใช้ป้ายเดิมได้
คนเดียวเอาเป็นร้อยพี่น้องเบิ่งที่ละคนเดียวนั่นนี่
คนเดียว 100
คนเดียว
เดี๋ยว
กระปุก
คนเดียว
ทำให้มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับพี่ยาคนรุมนะคะเดี๋ยวทำไปให้นะคะ
คนเดียวคนเดียว พี่น้องอย่าได้กลัวเลยพี่น้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันเป็นเซตเนาะ 12 อย่าง
เดี๋ยวที่นี่จะมีของ
12 อย่างได้
พี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยค่ะ
เบิร์ดนี้เลย
ได้นะคะ
ปาดเสียงกันไปใส่นี่ฉันบอกแข่งคนบอก
กุนเชียงก็อร่อย
เสียงมาเด้อเสียงข่อยมาเด้อ
ได้ยินไหมลูกค้าได้ยินไหม ได้ยินเปล่า
ใกล้จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตตื้มตั้มแล้วเด้อ
เดี๋ยวเราจะไปฟังบิ๊กร้องเพลงแล้วตอนเนี้ย
เสียงเบิร์ดแล้ว
<laughs>
น้ำพริกนะคะ
อืม
รีบสั่งเข้ามาเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะขึ้นเวทีแล้วนะคะทุกคน
อืม ใช่เดี๋ยวเราจะไปเต้นหน้าเวที
เดี๋ยวเราจะไปเต้นหน้าห้านแล้วนะคะ
พี่ยาขึ้นไปเต้นบนห้างเลยเด้อ
พี่อาจะไปเต้น
ขึ้นไปเปิดงานด้วย
ฮะ
ขึ้นไปเปิดงาน
ขึ้นไปบนเวทีอะนะโอ้โห
เอาต้องขึ้นไปด้วยกันค่ะ
ดีเหรอ
เอาเราเป็นเจ้าของร้านเราก็ต้องขึ้น
ตอนนี้บ้านเปิดแล้วคนขอพี่น้อง
แล้วอย่าลืมเซตนี้
ปลาหมึก
อย่าลืมเซต
ปลาหมึก
เซตหมึก
นี้เอาไป present
อ่ะเซตหมึกเซตหมึก
เอาเซตหมึกพี่ยา
สี่อย่างสี่อย่าง
เซตหมึกเซตหมึกพี่น้อง
เซตหมึก
เอามาขายปลาหมึก
ขายปลาหมึก
ขายได้หมดอ่ะ
ปลาหมึกกับพี่น้องคือเพิ่นคัดมาอย่างพิเศษเลยคือหมายถึงว่าเซตเนี่ย700มันมี4อย่างเนาะ
ค่ะ
1 2 3 4เพิ่นจะรวมไปให้เลยเขาจะรวมไปให้เลย รวมมิตรไปให้เลย
ตัวใสมาก
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใสใส
ตัวใสเลย
มันสดไง
ค่ะมันสด
หอม
ปาดเอาดูใส่หนาเลยเอาลูก
หอม จืดกินดิบๆยังกินได้อะ
ปาด
มันจืด มันไม่เค็ม
นั่นเห็นบ่
มันอร่อย
เห็นบ่ล่ะ
จืด
อันนี้แพ้ไข่
แค่
ให้พี่กิน
ปาดเขียวไข่ได้บ่ล่ะพี่ย่า ไข่กินได้ดีเนี่ยดู
ให้พี่กินเฮ้ยตากล้องไปไหนวะ เฮ้ย นี่เหรอนี่ตากล้องใครเนี่ย
เนี่ย
เอาตากล้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เฮ้ยตากล้องพี่ยาคนลมหายหัวไปไหนหมด
แม่
ตากล้องพี่ยาคนลุมเรียก
ล่าสุดกินเมื่อกี้ระบาดในไข่
ให้ตากล้องพี่ยาคนลุมเข้ามาหน่อย
ให้ตากล้องเข้ามาหน่อย
สักครู่เข้ายาอยู่
ฮะ
เข้ายาอยู่นอก
เข้ายา
เขาเข้าไม่ได้
ฮะ
เข้ายาอยู่
ตายหาแล้วเร็วๆ
เบนเบนเบน
เข้ายาอยู่
ไปเรียกมาที่บอกตากล้องบอกพี่ยาจะไล่ออกแล้ว
ใจร้ายจัง
นะ ก็ดูดิเนี่ยเขาถ่ายกันไปล้านวิวแล้วมันไปอยู่ไหนกันเนี่ย มันชอบเป็นอย่างเงี้ยตากล้องบ้านเราอ่ะ คนอื่นถ่ายกันไป
ไม่เหมือนบ้านผมเลย
เหมือนที่โกดังเราเห็นปะ
เหมือนกันเลย
ยูทูบเบอร์เนี่ยมาถ่ายกันไปเป็นล้านวิวแล้วตากล้องเราไปนั่งดูดบุหรี่อยู่
กินข้าวอยู่
ในเซตหนึ่งเราจะได้อัน
ตายตาย
700ครับ
อร่อยแซ่บ
ลูกค้าก็อยากเข้ามาข้างในพี่น้องเอ้ยตัวไปซองโจจะเวอยู่
ลูกค้ารอก่อน
หน่อยโพด
ใจเย็นเย็น
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ใจเย็นใจเย็น
เข้ามาได้ดอกพี่น้องใครไม่มีเสียงบอกแข่งเพื่อน เสียงแบบบลูสิรอเพลงในเสียงไปแล้ว
ตากล้อง จะไล่ออก
19 บาทค่าขนส่งได้
รวม
อ๋อ
สองอย่างเลย
ถ้าเอาสองอย่างนี้กี่บาท
ถ้าเอาสองอย่างก็คือ ตัว น้ำพริกเนี่ย เรา
ขอตะกร้านะ
ฟรีค่าขนส่งถ้าสั่งปลาหมึกไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะคะถ้าสั่งสองอย่างปลาหมึกก็ไป700 น้ำพริก599
ครับ
บาท
ใช
ครับ
คือฟ่ รีค่าขนส่งในนี้เลยนะคะ
ใช่
ใครจะสั่งสองชุดบ้างคะ
จิ้มมาจิ้มมา
จิ้มมานะคะ
แล้วก็พี่ยาจะบอกว่า
ปลาหมึก 4 อย่างค่ะสดๆจากทะเลปากน้ำนะคะตัว นะคะ ที่สดจากทะเลนะคะ
ใช่ แล้วพี่ยาจะบอกว่า
สั่ง น้ำพริกนะคะรวมค่า599สั่งปลาหมึก700ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งเลยนะคะทุกคนไป
หอมว่ะ หอมมาก